นะดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของภัยธรรมชาติประเทศไทยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยหิมะขาวโพลนนะครับที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านผู้ชมดูภาพข่าวกันแล้วกันนะครับว่านี่นะมันเหลือเชื่อครับ
ค่ะ อ๋อ อุ๊ยใช่เหรอคะ
ฝนตกหนักแล้วลูกเห็บตกที่บ้านหัวเมืองที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหม ดูโพลนไปหมดเลยครับเป็นหมู่บ้าน ที่บริเวณดอยสูงแหละครับราวหาโพลนดาวกับหิมะครับนี่นะชาวบ้านก็ออกมาตกใจครับถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไม่ทันเลยบอกว่าอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับนี่นะโดยเฉพาะหมู่บ้านแม่เมืองหมู่ที่7ตำบลเวียงเหนือ นะครับทำให้หมู่บ้านในขาวโพลนลังกะหิมะที่ว่านี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้รับรายงานและบอกว่าผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แจ้งมานะครับในช่วงบ่าย 3:30 นเมื่อวานนี้ได้เกิดพายุฤดูร้อนและก็ลูกเห็บตกเป็นอย่างบริเวณกว้างเลยนะครับแล้วก็หนักด้วยครับพื้นที่ดังกล่าวนี้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีหลายพื้นที่ที่อยู่ติดกันลักษณะคล้ายๆกันครับ
อืม
พายุฤดูร้อนและก็พายุลูกเห็บนะครับทำให้หลายหลังได้รับความเสียหายด้วยขณะอยู่ระหว่างการเจรจาดู อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายอยู่นะครับนี่นะก็ไม่เคยพบเคยเห็นแบบนี้ครับหลายคนเห็นภาพเรานี่ประเทศไทยเหรอประเทศไทยครับ
ค่ะ โอ้โฮจะว่าสวยก็สวยนะ
อ้าวเล่นสกียังได้เลยเอาสเก็ตมาเล่นยังได้เลยครับนี่นะ
อืม
มันไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีการแจ้งอยู่นะครับระวังครับวันนี้ยังจะเกิดขึ้นได้แบบนี้ครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่เขายังเตือนกันอยู่นะคะว่าพายุตรุษสงกรานต์แหละ
ครับ
มันจะมาทุกปีนะคะเป็นพายุฝนที่ลมฟ้าเปลี่ยนแปลง
ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง